โครงการอะไรคะ
ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา
โอ้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ผู้ประกอบ สาขาการบัญชีตายและสาวบัญชีสวยๆทั้งนั้นเลยก๊อฟตัวเองเรียนบัญชีเหรอลูกโอ้หล่อขนาดนั้นเลย ผู้ชายขายน้ำนะเอาเอาเลขเข้ามาเลขเข้ามาลูกสิบบาทสิบบาท ขายขาดทุนนะจ๊ะ ก็ต้องพูดด้วย การเป็นผู้ประกอบการจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก
กาแฟหนึ่งชาเขียว
ก๊อฟก๊อฟก็เรียกน้องมาซื้อ
น้องเถิบมาแล้วน้อง
น้ำหวาน เอ่อน้ำหวานชื่นใจชื่นใจค่ะ ก็พูดนี่คือ การเป็นผู้ประกอบการ ไม่ใช่หน้าบูดนี่เขาไม่กินเลยนะ น้ำหวานจะหวานขนาดไหนก็ช่าง
ชาเขียวหนึ่งกาแฟหนึ่ง
ก๋วยเจ๋งกินน้ำอะไรลูก ฮะก๋วยเจ๋งกินน้ำอะไรนัด คนนี้นัดคนนี้ก๋วยเจ๋งกินน้ำอะไรทำไมนัด